นี่ไงโดนนะ นี่ไงโดนนะลองของเหรอลองของเหรอแม่งเฮ้ยของมันต้องเป็นของกู เอ้ยมันต้องเป็นของกูเออสวย เอาหนีเหรอนี่ไงตายซะไอ้ 14M มึง
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง170 บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมให้อีก 10% นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่99 บาทนะครับผมโอเคผมมาขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung จะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะสวัสดี FC น่ารักและก็เจกันเลยทุกคนกันด้วยนะครับนะเข้าลงใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อเป็นแรงใจกับคนทำคลิปด้วยนะครับนะก็คือผมชิโร่สุดใจเกเรคนนี้ของน้องๆนั่นเองนะครับนะก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับทุกคนยังจำนี้ได้ไหมนะครับน้องๆยังจำดาบยอดฮิตนะครับนะยอดแอคก็ได้นะครับนะสำหรับแบบว่าไฮไลท์ TikTok เวลาแบบยิงแม่นๆไอ้ยิงคมๆปิ้วอย่างงี้ นะครับนะสำหรับเจ้าดาบบิ๊กมัมหรือว่าดาบบัดดี้ซอสนั่นเองนะครับนะเป็นดาบแอคในตำนานของชาว TikTok นะครับนะที่เอาไว้เล่นกันนะครับนะพูดงี้นี่ไม่เคืองผมนะผมพูดแบบแซวเล่นๆเนาะนะครับน่าจะคิดมากเนาะนะครับก็เป็นดาบที่เอาไว้ถ่ายไฮไลท์ TikTok กันเมื่อก่อนสำหรับหลายหลายคนเนาะนะครับสำหรับบัดดี้ซอสนะครับนะซึ่งตอนนี้นี่ก็เหมือนเดิมฮะ หาเล่นยากมากนะครับนะหาคนเล่นยากนะครับสำหรับเจ้าดาบบัดดี้ซอสนะครับผมนะก็เป็นหนึ่งดาบที่ คนเล่นน้อยนะครับว่างี้ดีกว่านะเพราะว่าด้วยความฮิตปัจจุบันเนี่ยสองดาบนี่ต้องบอกเลยว่า2ดาบมาแรงแซงทางโค้งทุกดาบจริงๆนะครับนะมีที่เบียดกับ2ดาบได้ก็มีชูซุยกับชูชิตะนี่แหละนะครับนะนอกนั้นนี่ก็ ไม่น่ามีนะครับนะไอ้สไปกี้ไทเดนก็ยังพอเบียดได้อยู่นะครับแต่บัดดี้ซอสนี่คือ หายไปแทบ จะหายไปจาก สายตาเลยก็ว่าได้นะครับนะแต่ก็มีเล่นอยู่บ้างนะครับนะไอคลิปที่ผม ผ่านมาแล้วนะครับนะไอคลิปแต่ว่าที่ผมเจอ 30M 2 คนเลยเล่นบัดดี้ซอสนะครับนะแต่ว่าอันนั้นเขาเล่นเก่งนะครับยอมรับเขาเล่นเก่งเนาะนะครับนะก็วันนี้จะเอาบัดดี้ซอสเนี่ยไปล่าค่าหัว นะครับนะก็เป็นดาบที่เล่นยากพอสมควรนะครับนะเพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ยนะครับเวลาเรายิงเนาะ ถ้าเกิดเราแบบยิงโดนแบบเฉียงคอนิดเดียวอะ damage ไม่โดนเลยนะครับเดี๋ยวผมยิงยกตัวอย่างให้ดูนะ เอ้าไอ้ทีอย่างนี้เสือกโดนแม่งเอ้ยจะด่าไม่ได้นะครับนะขี้เกียจให้คนตัดเขาเซ็นเซอร์เยอะนะครับก็ถ้าเกิดแบบอ่ะสมมุติง่ายๆกันถ้าเกิดเรายิงแบบเฉียดข้างตัวไปเนี่ยมันก็ไม่มี damage ละนะครับเห็นไหมนะครับนะคือเฉียดไปนิดเดียวก็ไม่มี damage แล้วเพราะว่ามัน hitbox มันเล็กนะครับนะ hitbox ไอ้บัดดี้ซอสเนี่ยมันเล็กนะครับต้องยิงแม่นจริงๆนะถึงจะโดนนะครับนะก็ คือไอ้ดาบเนี่ยใครที่แบบยิงโดนแบบทุกช็อตทุกเม็ดอ่ะคือรู้เลยอ่ะนะครับว่าโปร aimbot นะครับผมนะก็คือมันเป็นดาบที่ยิงค่อนข้างยากนะครับแล้วบางทียิงใกล้ๆยังยิงไม่โดนเลยเพราะมันแบบเฉียดตัวนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับนะก็ถ้าเล่นเนี่ยต้องยิงแม่นพอสมควรนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามันไปเล่นกับหนวดดำนะครับนะและแน่นอนนะครับได้เผาปลากลับมาละนะครับนะแม่งกูหงุดหงิดมากเลยครับเป็นคลิปเผามิงไอเกมที่แล้วไอไม่ใช่ไอคลิปที่แล้วนะครับนะเพราะเจอเผาปลาด้วยกันไงนะครับแล้วรอบนี้ก็คงจะไม่ค่อยหวั่นเท่าไหร่ละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะก่อนรับชมนะไอ้ก่อนเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคไปเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาอยากลองของอยากลองของไอ้นี่ได้ไอ้ผลพิษ เข้ามา นี่ไงโดนนะ นี่ไงโดนนะลองของเหรอลองของเหรอแม่งกำลังดู 14M เขา PVP เลยนะครับผมกำลังยืนดู 14M PVP นะครับเพราะรอต่อคิวเอ้ยเดี๋ยวอะไรอะอะไรอะ เอา สงสัยเอาอุ้ยยิงไม่โดนมึงโหโดนตัดเคนว่ะอะไรเนี่ยมาจากไหนวะเฮ้ยแต่ละตัวเฮ้ยเอาลองโหนเหรอลองโหน แหมมันรู้เอ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้โดนดันไอ้หลบไม่โดนหรอกเอาว่ะเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอาโอ้ยนี่เปิดเผาตื่นว่ะเผาปลาตื่นนะเอากูว่าเปิดตามดิรออะไรอ่ะ แม่งมาใส่กูเลยอย่างนี้ โอ้ย โอ้ย อุ้ยทุชิตะร้อนแรงเหลือเกินร้อนแรงเหลือเกินอ้าวร้อนแรงเหรอร้อนแรงเหรอ โอ้โหเผาปลาเชี่ยเอ้ยตีไม่เข้าเลยทุกคนไอ้เย็กที่คาวกับไอ้เนี่ยมันกวนส้นตีนนะครับเอาโดนกู ดูดยันให้มึงท้ออ่ะเอาดิ มึงเปิดเคนเหรอเอาโดนยิงคมๆยิงไม่ออกทุกคนโอ้ต้องมันผมลืมไปว่าไอ้เวลาจะยิงห้ามขยับตัวนะครับไม่งั้น skill ไม่ออกยิงขัดด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะหาจังหวะหาจังหวะเหรอ เฮ้ยขอมันต้องเป็นของกู เฮ้ยมันต้องเป็นของกูเออสวยเปิดเคนเปิดเคนไอ้นี่เปิดเคนเดี๋ยวก่อน แล้วกูดูด แม่งมันเข้าประตูแล้วทุกคน เอาหนีเหรอนี่ไงตายซะไอ้ 14M มึง เฮ้ยอะไรน่ะเอา อะไรเราอ่ะ เอ้ยเอาโดนยิงคมโดนแบบฟุก เอ้ยไอ้นี่เผามิงว่ะเผามิงเอาขอโทษนะนายเราไม่ได้ตั้งใจนี่ไม่เป็นไร นะครับถือว่าสู้แบบไอ้นี่มาครับ เราอย่าไม่ toxic อะไรใส่เขาโอ้โหตอนภาพจำกูยังชัดเจนอยู่เลยว่ะแต่ไม่เป็นไร เฮ้ยไล่ประตูนี่ใครกันเฮ้ยมึงสองประตูเหลือเกิน สองมิติสองประตูเหลือเกินโอ้โหมึงนี่มานี่ดิหลายทีละไม่ใช่หลายทีมันทีเดียวเพิ่งเข้าเซิร์ฟมา แต่มันแล้วยิงคมๆมาใส่จังหวะยิงไปเลยแล้วเอาตายนะตายคามิตินะนี่ไงตายคามิตินะเรียบร้อย ตายคามิติเอ้าไอ้นี่ก็เข้าแล้วโอ้โหไอ้นู่นออกไอ้นี่เข้าเอ้ยมึงนี่นะ โอ้โหไอ้เวน ดูดดูด ดูดตายเรียบร้อยคามิติ สองมิติแล้วกูแหวก multiverse เลยอย่างนี้ต้องขึ้น tier แล้ววะตอนนี้กูระดับ5มิติ <laughs> หยอกหยอกแล้วเบียวเกินแล้วเอามาเข้าไปอีกละแม่งเวียน battle เกาะเรือเลยเหรอเกาะเรือเลยเหรอเกาะเรือเลยเหรออุ้ยจะตายแล้วเอา โดนเผาตาย โดนเผาตายทุกคน นะครับบัตรดาบนี่มัน burn ได้ไงมีไฟนะครับแม่งโคตรเกรียนเลยเอาอีกเปล่าเฮ้ย 22M ว่ะเซิร์ฟนี้ 22M สู้ป่าวะ เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับเอ้ยมาเห็นปีกว่ะเห็นปีกหุ่นยนต์น่าจะเผ่าไซบอร์กนะครับเฮ้ย 22M ออกมาว่ะอย่างนี้ต้องลองเอ้ยเราลองเชิงแล้วว่ะ นะครับมาลองเชิงแล้วว่ะอย่างนี้เฮ้ยเข้าประตูมาละ เข้าประตูมาละโอเคเอ้ยเอ้า 22M ไปไล่ใครอ่ะโอ้ยทูชิตะด้วยว่ะเชยโอ้โหทูชิตะเอ็กที่คาวนะครับ เฮ้ยอีมินโดน ยิงคมๆนี่ไงโอ้โหหาจังหวะอยู่ตั้งนาน เฮ้ยโดน ล็อกช้าไปทุกคน เฮ้ย skill เผาแล้วว่ะ skill เผาแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นนะ เอ้าโดนดิอย่างเงี้ยโอ้กดค้างเลยเอ้าตายเอ้า bug ไอ้ทุกคนอันนี้ bug นะ bug เชียร์ bug ทุกคน bug เฮ้ยอันนี้ bug นะครับนะอันนี้คือ bug เชียร์ bug นะครับไอ้ 22M งงแน่เลย bug แน่เลย bug นะครับเมื่อกี้ bug คือผมเคยโดนเนี่ยโดนร้องโปรเพราะว่าไอ้ bug ไอ้ประตูนี่แหละนะครับจริงๆนะ เคยโดนร้องโปรเพราะไอ้ bug ประตูนี้ด้วยนะครับนะเพราะว่าไอ้ตอนเนี้ยมันจังหวะซีก็อตแล้วเขาแซดมาพอดีไง มันเป็น bug นะครับผมเคยไปทำไอ้เนี่ยนะครับจังหวะแบบซีก็อตแล้วไอ้คนใช้ผลประตูมันแซดเข้ามาเว้ยนะครับมันกลายเป็นแบบกลายเป็น bug ไปเลยเว้ย นะครับซึ่งผมเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจะแบบว่าให้มันเกิดนะเว้ยซึ่งมันผมเคยโดนร้องโปรเพราะอย่างนี้ด้วยนะครับมันคิดว่าโปรแบบ one shot ทีเดียวด้วย skill เดียวเนี่ยตายนะแต่จริงๆไม่ใช่นะมันเป็น bug เว้ยทุกคน นะครับ จริงๆมันเป็น bug นะครับแล้วกูหาเรื่องตีนี่ละนะครับ no report โอ้ยนึกว่าเวล 1,700มันจะได้ค่าหัวมันไม่ได้นะครับนะตอนนี้เวล 1,700รู้สึกว่ามันจะน้อยไปสำหรับ 2,400ละ <laughs> ตอนนั้นคืองงเลยเว้ยอยู่ดีแบบโดนหลังร้องโปรนะครับทั้งที่แบบมันไม่ใช่โปรเว้ยมันเป็น bug นะครับ นี่คือได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปไปแล้วนะครับมันก็ประมาณนี้เลย bug นะครับโอ้โหไม่ได้รู้ผลแพ้ชนะไม่รู้ฝีมือเขาเลยอ่ะไม่ได้รู้ฝีมือเขาเลยแม่งเอ้ยเสียดายว่ะ นะครับเขาออกไปแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้เพียงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับนะชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะสำหรับไอ้เจ้าดาบ Buddy Sword นะครับนะดาบบิ๊กมัมนะครับดาบแม่ นะครับนะแม่ใหญ่นะหรือว่าดาบ แอคที่เอาไว้ยิงนะครับนะเอาช็อตเท่ๆนะครับนะประมาณนั้น นะครับก็มีประมาณนี้นะครับนะส่วนตัวผมว่า skill ที่ combo กับมันเนี่ยคือ skill Z เว้ยนะครับนะ skill Z นี้แล้วก็เข้าไปล็อกต่อนะครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าไอ้ดาบเนี่ยถ้าเราเปิดปีกเคนผิดจังหวะไปทีนึงเนี่ยเคนแตกเลยนะครับเพราะว่ามันไอ้ Buddy Sword เนี่ยต้องบอกว่า skill Z เนี่ยมันจะมีโอกาสให้เปิดเคนได้แค่วิเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเปิดไม่ทันวิเดียวเนี่ยคือจะโดน burn เลยเว้ยโดนเผาเลยนะครับนะเคนแตกแน่นอนนะครับ ก็คือไอ้ skill Z เนี่ยถ้าโดนแล้วเนี่ยมีโอกาสเปิดเคนแค่วิเดียวจริงๆผมเคยโดนละนะครับถ้าเราเปิดเช้าเนี่ยคือโดนเผาไปแล้วเราโดน burn ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ โดน skill Z ใช่ไหมแล้วเขาเข้ามาล็อกเงี้ยพอเขาล็อกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วจังหวะที่เขาจะ skill C Conqueror กันหรือว่า skill C God Human เนี่ยเราก็ค่อยเปิดเคนในที่หลังอันนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า บางคนเนี่ยชอบแบบว่าเผลอไปเปิดเคนตอนจังหวะแบบช้าไปวินึงอ่ะก็เรียบร้อยละเคนนั้นก็แตกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ดาบ Buddy Sword เนี่ยใครที่เจอเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับต้องอาศัยจังหวะเปิดเคนแบบใจเย็นเลยนะครับจริงๆนะ ก็วันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้แหละนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ฝากติดตาม Shiro Kung ด้วยบ๊ายบายครับผม